สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ วันนี้มาอยู่ที่ช่องส่องพระส่องบุญ
ส่องพระส่องบุญกับ
อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ
มารับชมรับฟังเสือ
ครับนี่เป็นเสือแตกนะฮะเห็นไหมคนแกะนะมีประมาณ สี่ห้า คนเนี่ยเขาแกะเนี่ยเห็นไหมลักษณะการแกะของเขาตอนนี้เขาแกะเป็นทรงแหวนแล้วนะครับ ไม่มีเห็นว่าก็จะมีช่างแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจินตนาการในการแกะเนี่ยจะไม่เหมือนกันของทอดของแต่ละช่าง แต่ว่า เขาโครงของหน้าตาเนี่ยหน้าสไตล์เดียวกันหมดนะครับนะให้ดูก็คือ step แรกก็คือ หน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋านะฮะสองตัวนี้แกะก็ที่เป็นเขี้ยวเสือสองตัวนะทำเป็นแหวนนะครับ แล้วก็ยันเราก็มาดูว่าเออยันครบไหมมียันไหมยันอันยันอุนะฮะแล้วก็ยันเลขเจ็ดอยู่ตรงใต้คางอะไรเนี่ยนะ
เลขเจ็ดนะฮะ
ครับ แล้วก็ยังมียันอะไรกอหญ้าอะไรอยู่เนี่ยนะอันนี้เป็นเป็นแหวนเขาทำเป็นแหวนนะครับ
ครับ
นะอันนี้เป็นช่างนี่ผมคิดว่าเป็นช่างอีกคนหนึ่งนะฮะในการแกะ นะครับ ที่บอกแกะเสือเนี่ยที่บอกแกะเป็นเป็นหัวแหวนเนี่ยนะนี่น่าน่าจะช่างอีกช่างหนึ่งนะครับมาดูสองตัวนี้สีโทนสีเห็นไหมฮะถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยสีมันก็ยังสีออกจะ สีเป็นสีส้มสีเหลืองน้ำตาเทียนเทียนไขนะฮะ
ครับ
เทียนไขแหวนแหวนอันนี้แกะเป็นสองนะฮะ อันนี้ช่างเขาแกะเป็นสามนะครับทีนี้อันที่แกะเป็นสามเนี่ยนะเห็นไหมที่บอกว่ามันสีมันออกสีเนี่ยทำไมเป็นสีขาวอะไรเนี่ยนะก็มันเกิดจากการใช้ผมเป็นคนใส่เองฮะอันนี้นะพอใส่แล้วไปล้างมือล้างอะไรเนี่ยสีมันก็จะจะซีดลงเพราะมันใช้บ่อยก็ซีดลงแต่เรามองลึกๆนะเราใช้กล้องส่องนะหน้าตาอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็หน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋าทั้งสามตัวดูแล้วมันได้หมดได้แล้วเราก็มาดูยันยันก็ได้
ครับ ครับ
อะไรก็ได้แตกต่างกันที่สีเท่านั้นเองที่บอกว่าเกิดจากการการใช้งานแต่ถึงจะใช้งานยังไงศึกยังไงเนี่ยยันของหลวงพ่อก็ยังอยู่นะครับอยู่ครบหมด
นะครับ
ครับ
ด้านล่างก็มีนะอาเตี๋ย
ด้านด้านล่างก็มียันฮะก็มียันเนี่ยเขามียงลงยันเอาไว้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลอมแปลงได้ยากฮะสไตล์ของช่างที่แกะเป็นของหลวงพ่อปานเนี่ยใครที่จะมาเรียนแบบนี่เรียนแบบได้ยากฮะพอเราเห็นเนี่ยเราดูกันบ่อยๆดูคลิปบ่อยๆปุ๊บเราก็เออเนี่ยหน้าหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยเป็นเสือของหลวงพ่อปานเพราะเราดูตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปที่สิบเก้าเนี่ยนะเราจะดูหน้าตาของเสือเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเออนี่เสือมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แทบทุกตัวแล้วก็ช่างแกะก็หน้าตาเป็นอย่างนี้หมดนะฮะแตกต่างกันก็คือการแกะลวดลายเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ดูอันนี้ก็ดูด้านล่างใช่ไหมก็มี
ครับมียันนะ นะครับ
อันนี้ชัดเจนมากครับ
ครับทำเป็นหัวแหวนนะครับ
ที่มันมันเพราะว่าผ่านการใช้มาแล้วนะครับ
ใช่ครับที่เห็นมันมันขาวๆเนี่ยไม่ใช่เรซินนะฮะกล้องส่องนะฮะจะเห็นเห็นฟันขาวจั๊วะเลยนะนะเอามาเปรียบเทียบเนี่ยฮะเอามาเปรียบเทียบนี่นะครับขาวๆเนี่ยนะ
ครับ
นี่ครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ขาวๆก็ขาวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เรซินนะฮะ เป็นเขี้ยวเสือนะครับ สีขาวๆพวกเนี้ย
แต่อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อปานนะ
ไม่ใช่หลวงพ่อปาน นี่ก็ไม่ใช่หลวงพ่อปานให้ให้ดูให้เปรียบเทียบว่าว่าผ่านการใช้งานหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับให้ดูเฉย
หรือว่าโทนสีเนี่ยนะ มันจะเป็นสีอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าของเก๊นะฮะ เนี่ย พวกนี้
ๆครับ
นะดูเขี้ยวเสือ แต่ว่าเป็นเขี้ยวเสือไม่เป็นเขี้ยวเสือ แต่อันนี้ไม่ใช่ของหลวงพ่อปาน แต่ให้ดูว่าสีโทนสีอ่ะอาจจะไม่มีการอาจจะมีการซีดลง หรือว่าอาจจะมีการขาวขึ้นอะไรเนี่ยว่าเกิดจากจากการใช้งานนะครับ
ครับ
นี่ครับ อันนี้คือเขี้ยวเสือแปลกนะ
ครับ
ถ้าเห็นที่ไหนดูแล้วสเต็ปที่ที่ผมบอกตามที่ให้ให้ดูเสมอเนี่ย ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ยนะ สามารถหยิบเช่าได้เลยนะครับ
หยิบ หยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาส่องดู
ส่องดูใช่ เล็บได้ไหม เล็บได้สี่ไหมนะ เล็บหน้าเล็บหลัง ตา ปากหูทุกอย่างนะ ได้ตามสเต็ปตามที่เราคุยกันตลอดเนี่ยนะ ถ้าได้คุณก็สามารถที่จะเช่าหาได้นะครับ โอกาสเป็นของเราถ้าเราให้ชินตาดูให้บ่อยๆนะ
นะครับ
แล้วก็โอกาสเป็นของเรานะครับ
วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเก้า
สิบเก้า แล้วนะครับ
เป็นเสือแปลกนะครับ
นะครับนี่ผมบอกว่าเสือแปลกมีไหมมี มีเป็นสิบสิบพิมพ์ ไม่ใช่มีแค่สองสามพิมพ์นะครับ อย่างที่คนเขาเข้าใจกันนะครับเพราะช่างมีตั้งสี่ห้าคน การแกะเนี่ยเราอยู่ที่จินตนาการของช่างนะครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆ ฝากติดตามรับชมรับฟังช่อง
ส่องพระส่องบุญนะคร
ขอับคุณมากครับอาเตียสวัสดีครับ
บ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณครับ